ดูไปดูป้าโวโวโว ไม่ใช่หมอ
ตูด เอ ตูด นิ่ม เอ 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 เอ
และนี่คือรายการมวยปล้ำที่ป่วยที่สุดในสามโลก มวยป่วยสุดสัปดาห์ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึง Ashsim in the Bank กันแล้วครับ ยังยืนยันคำเดิมว่ารายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นอย่าอินเกิน
เอ ตูด นิ่ม เอ ตูด เอ ตูด นิ่ม เอ ตูด เอ ตูด นิ่ม เอ
วันนี้เปิดรายการมาด้วยแชมป์โลกฝ่ายชายของเรานะครับ คุณฮันนี่นะครับผม เป็นแชมป์ที่แต่งตัวแปลกมากเลยครับ อื้อหือ ออร่าแชมป์จับมากเลยครับ มาฟังกันครับว่าเขาจะพูดว่าอะไร วันนี้เราก็จะได้รู้แล้วสินะ ว่าผู้เข้าชิงกระเป๋าฝ่ายชายจะมีใครบ้าง แต่ก็เอาเถอะ ไม่ว่าจะมีใครบ้าง ยังไงพวกมันก็ไม่เหมาะสมสำหรับคำว่าแชมป์เลยสักนิด อย่างไอ้บูม ดูมันแต่งตัวสิ อย่างกับตุ๊ดหัวโปกกะโหลกไขว้ ริคาโดก็ชอบทำตัวอุบาทว์ ไอชีต้าน่ะเหรอ อย่าถามถึงข้อดีของมันเลย เพราะยังไงก็หาไม่เจอหรอก ดูจากรูปร่างก็รู้แล้ว ก็แค่ตัวใหญ่ เพราะว่ากินเยอะ ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเลย ส่วนนินจาลูกพี่ของมัน น่าจะเป็นลูกน้องซะมากกว่า ทีมบอสเบบี้อะไรกัน โคตรหน่อมแนม ตั้งทีมอะ ว้าว คุณชีต้านะครับ หนึ่งในสมาชิกทีมบอสเบบี้ เขาออกมาทำอะไรต้องมาดูกันนะครับ
เมื่อกี้ว่าฉันเหรอ
ว่าอะไร ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ว่าฉันได้ยินแกเรียกชื่อฉัน
แกชื่ออะไรนะ
ชีต้า
อ๋อ ชื่อชีต้า แต่เมื่อกี้ฉันว่าชีต้าไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวไป
แล้วแกออกมาขัดจังหวะฉันทำไมเนี่ย
ก็แกมาว่าทีมของฉันไงล่ะ
ทีมอะไร
ทีมบอสเบบี้ของฉันอะแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ถ้าเกิดฉันเหลือนินจา ได้กระเป๋านั้นมา เราจะเอาไปชิงแชมป์ tag team กัน แล้วพวกเราก็กลายเป็นทีมที่ดีที่สุด
เดี๋ยวนะ แกงงอะไรหรือเปล่า กระเป๋านั้นน่ะ มีไว้ชิงแชมป์โลกเส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้น จำที่แอมเบอร์พูดไม่ได้เหรอ
ถ้าใครได้กระเป๋านี้ไปครอบครอง เขาคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ใช้กระเป๋านี้ในการท้าชิงแชมป์โลก แชมป์โลก
งงอะไรหรือเปล่า
ช่วยแล้วนี่เราล่าแตกกันเนี่ย
พูดว่าอะไรนะ
ทำไงดีทีนี้อ๋อรู้แล้ว ไอ้แกหน้ายังเหี่ยว จำไว้นะ คืนนี้นินจาจะชนะ รีบไปดีกว่า
อะไรของมันวะ
ตื่นเต้นจัง อีกแป๊บเดียวก็ถึง Ashsim in the Bank แล้ว
เธอคิดว่าเราจะชนะไหม
ต้องชนะ เราอุตส่าห์ยัดเงินไปตั้งเยอะ ยังไงก็ต้องชนะแหละ
จริงสิ ไม่งั้นเสียดายเงินแย่
แกคิดเหรอว่ายัดเงินไปเยอะแล้วจะชนะ
ก็ใช่ไง
ตันกาประหลาด เดี๋ยวฉันจะแสดงให้เห็นว่าแค่100เดียวอ่ะก็ชนะได้
อะไรกัน มันยัดไปแค่100เดียวเองเหรอเนี่ย แล้วเราจะยัดไปทำไมตั้งล้านนึง
ขอออกไปด้วยนะนินจา
ไปทำไรเหรอชีต้า
ก็ไปให้กำลังใจไง
แกจะไปยุ่งกับนินจาทำไม แล้วนินจาก็แพ้หรอก
เพราะฉันเป็นกำลังใจสำคัญของนินจา
คุณนินจาคะใกล้ได้เวลาแล้วค่ะ
ไปกันเถอะนินจา
นี่นะครับ คุณเอ็ดเวิร์ด One Man Army ของเรา ต้องมารอดูกันแล้วครับ ว่าเขาจะสามารถเอาชนะนินจาอย่างที่พูดไว้ได้หรือเปล่า ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองมาพร้อมกับชีต้าลูกน้องของเขานินจาบอสเบบี้เดี๋ยวนะครับคุณนินจาจะพกดาบมาด้วยทำไม อ๋อ มันเป็น character ของเขานะครับ ฝั่งนี้ก็มั่นหน้าไม่แพ้คุณเอ็ดเวิร์ดเลยนะครับ ก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าใครกันแน่ที่จะชนะและเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้าร่วม Unseen in the Bank ในปีนี้ กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดเปิดแล้วครับ clothesline ใส่คุณนินจานะครับ เหยียบหน้านะครับหน้าแหกไหมล่ะคุณนินจา จับขึ้นมาแล้วครับ เหวี่ยงไปที่มุม ผลักเข้าไปครับ และ suplex ครับผมทำการลากนะครับ กำลังจะนับแล้วนะครับหนึ่งคุณนินจายังไหวอยู่นะครับ คุณนินจาหลบได้นะครับ กระโดดถีบ เตะเข้าไปนะครับ ต่อยต่อยต่อย ต่อย เหยียบซ้ำนะครับ จับคุณเอ็ดเวิร์ดลุกขึ้นมานะครับ เหวี่ยง เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเตะหลัง ทำการนับแล้วครับหนึ่งยังไม่ได้นะครับ ต่อยคุณเอ็ดเวิร์ดบล็อกได้นะ ต่อยคืนครับผม เตะ คุณนินจาบล็อกได้นะครับ super kick เต็มหน้าเลยนะครับ
ต่อยมันเลยนินจา เป็นไงล่ะ นินจาของฉัน เก่งไหมล่ะ เอ็ดเวิร์ดแกแพ้แน่
คุณชีต้าเชียร์สุดใจเลยนะครับ คุณนินจาโชว์อภินิหารแล้วนะครับ จะเตะครับ แต่คุณเอ็ดเวิร์ดบล็อกได้นะครับ
โอ้ยรำคาญหุบปากนะ ไอ้อ้วน
ว่าฉันอ้วนเหรอ ได้
คุณเอ็ดเวิร์ดหัวเราะแล้วนะครับ จับนินจาครับ ศอกเข้าไป ทำอะไรครับ ต่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ คุณชีต้าขึ้นไปทำอะไร Oh my god
นี่แน่ เป็นไงเจ็บไหม
คุณชีต้านะครับ ใช้ไม้เคนโดตีคุณเอ็ดเวิร์ด ซึ่งถือเป็นการโกงทำให้คุณเอ็ดเวิร์ดชนะและได้เข้าร่วม Ashsim in the Bank ไปโดยปริยายครับ
ชีต้า ชีต้า
คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะหาผู้ท้าชิงกระเป๋า Ashsim ของฝ่ายหญิง
วันนี้ยังไงองค์หญิงของฉันก็ต้องได้ขึ้นปล้ำเพื่อท้าชิงกระเป๋า
ถ้าแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้เป็นคิวของจูลี่และโซเฟีย
ใครนะ จูลี่งั้นเหรอ ได้
คืนนี้อยู่เดี๋ยวนี้นะคะ
อย่ามายุ่งอีจูลี่